ก็กับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเออแมป dead rails กันนะครับ ก็ ฮะ สร้าง นะครับมาเล่นคนเดียวครับเล่นเล่นคนเดียวโคตรน่ากลัวหนึ่งน่ากลัวเลยครับ เพราะว่า มันเลยเอ้ยเขาอันนี้ไงเขาอัปเดต ฮะ มาผมจะทำ challenge คือ เล่นคนเดียว นะฮะโดยไม่กรี๊ดแตกเพราะว่าผมชอบกรี๊ดแตกประจำ นะฮะ นะฮะจามจาม อืมมีตังยี่สิบเปอร์ แล้วก็นี่ลาก เก็บ เราลองขโมยปืนดูดิ มันจะเป็น นี่ อ๋อเรานึกออกแล้ว ผมนึกว่าเหรอ ฮึบร้านค้าเอ้ย ร้านค้าเลยเหรอ ว้าวอัปเดตนี้ แล้วก็จะเก็บเงินในเชื้อเพลิงมาหนึ่งอัน เออเรานึกออกเลยเราให้ซอมบี้อ่ะมัน ซื้อปืน ปืนกี่บาทนะคะ ขโมย ลองลองทำบั๊กขโมยดูดิ ไอ้ ปืนบ้า ทีนี้ เดี๋ยวโย่ ปืนบั๊ก ก่อนนะมีเนี่ย อ้าว โดไม่ได้ อืมรอให้เป็นตอนกลางคืนเถอะ ไรเฟิล อันนี้ปืนไรอันนี้ปืนไรเฟิลกองทัพเรือ นี่โอม และผมจะมีวิธีที่ง่ายคือ รอ เป็นตอนกลางคืนนะฮะ รอเป็นตอนกลางคืนเถอะ จะแบบเออต้องขอไปอยู่ไปแป๊บนึงนะ อ่า โอ้ โอ้ โอ้ของดี ช่วยฉัน เฮ้ย โอ้ เชื่อ อืม ไม่เป็นไรขึ้นเลย นะฮะ เมื่อกี้ป้าให้เรียกไปช่วยไม่มีครับ โอ้ ดีเลย ซอมบี้ใคร คืนแรกผ่านไปด้วยดี What the โอ้ ฮะ อ๋อนึกว่า ขับเสียแบบ นี่เอาขึ้นมาครับ สายไป อ้า เอา เฮ้ยอย่าไป เฮ้ย ไม่ใช่อ๋ออยู่อย่างเงี้ยครับ ถ้าถ้ามัน นี่สักแซบ นี่ผมจะรอตอนกลางคืนอีกคืนหนึ่งครับ ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะเมื่อกี้เมื่อกี้ป้าไปให้ไปช่วยยกของก็เลยไม่ได้สต็อปกล้องมาต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ นะฮะอย่าอย่า อย่าว่าอย่าด่าผมเลยนะพอดีป้าให้ไปช่วย ฮะ นี่ เฮ้ยรอให้เป็นตอนกลางคืนอีกก็ดีดิโอ้โห โอ้ ฮะ โอ้ยไปที่ป้อมแล้วไม่มีวิ่งแล้ว โอ้นี่ไม่ได้ใช้ นี่ไม่ได้ใช้กระสุนเลยนะ เฮ้ยสวย ไม่อยากมีหมาป่าอยากได้ขายค่ะหมาป่าครับโก้ นี่ จะคือว่าหมาป่า คืออะไรขึ้นตรงนี้ เราเป็นตอนคืนอีกคนนี้ไม่ได้ ฮะ อ้าวเพื่อนขอบคุณนะที่ช่วยฉันเนาะ thank you จริงๆนะ เราขอไม่เสี่ยงฆ่านะครับ เพราะมันเป็นอารักขา นะฮะ มันเป็นอารักขาของเรา อ่าให้เป็นตอนคืนอีกตอนก็ดี เขาเรียกว่าการออกไปแบบไม่ต้องใช้เชื้อเพลิง เขาเรียกว่าการออก พูดคุ้ม คุ้มค่า ก็คุ้มค่ามาก คุ้มกับเวลาที่เสียไป เชื่อมป้อมเพื่อนใช้ โอ้จีซาเซอร์ อืม ว้าทีนี้ก็รออีก ถ้าไม่คือยามเช้าบอกเลยคำเดียวคือ ไอ้มันรวย เดี๋ยวครับ ไม่ใช่มือเวลาจริงนะเวลาเกมครับ มียามต้องวิ่ง ยังไม่ออกก็ใส่ สิบ เอ เอ็ม มันก็ อืม นะ นี่เลยครับ ขวาน กี่บาท ใช้ขวาน
อร่อยจริงนะ ยายไม่เคยกิน
ลิงกัง
ไม่เหมือนที่ร้าน
ลิงกัง
เหรอ
ลิงกังกูลิง
อร่อยอร่อยกว่านั้นเลย
โอเคผมไม่เสี่ยง ผมจะขึ้น ข้างบน ไปที่ป้อมปืนคือที่ว่าผมเป็นแบบทำแบบเนี้ยเพื่อผมสอนมาวิธีเอาตัวรอดจาก dead rails ง่ายๆอยู่บนป้อมซะ อันนี้เพื่อนผมสอนมา อ๋อมัน genius ไหมเหรอนี่มีปืนไรเฟิลด้วย และ เออเดี๋ยวก่อนนะ กระสุนปืนราคาสิบห้าใช่ไหม อืม อืมอืมอืม โอ้มีคนยิงปืนด้วยนี่ นี่ มีไรเฟิลด้วยอืม ไรเฟิลกองทัพเรือ นะฮะนี่มีมีคนนี้เอว เฮ้ย กี่ เพื่อน เพื่อน เฮ้ยเราสามารถดันเขาได้ บางอย่างแต่อยู่ตรงใหญ่เหลืองผมเลยนะ ต้องยึดเขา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  อืม เขาทำอะไรกันเออ เออ เมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะคืนนี้เนี่ยฮะ มึงยามเนี่ยรถไฟนะฮะ ตายที่หา วิ่ง โอ้ย อ่ะ what the fuck เรื่อง คุณฟ้าผ่า คุณฟ้าผ่า คุณฟ้าผ่าครั้งแรกเลย คือโคมไฟ ไม่ใช่ โอ้ยเสียวอ่ะ โอเคผม โอเคขอไม่ ขอไม่ออกนะกันดาบดาบม้ากี่บาท กี่บาท ยิงก่อนขอให้ผ่านคืน คืนนี้ไปก่อน ว่าตัวฟ้าเผาหัว โอ้โห เสียวอ่ะ ห้ามออกไปข้างนอก โอ้ น่ากลัวมาก ฟ้าผ่าน่ากลัวจัดครับ โอ้โห น่ากลัวจริง น่ากลัวมากนะฟ้าผ่าเนี่ยฟ้าผ่านะ ฟ้าผ่าโอ้โหน่ากลัวเลือดมือเลือดดี อืม อืม ครับ อืม เฮ้ยคุณฟ้าผ่า ฟ้าผ่า คุณฟ้าผ่า คุณฟ้าผ่านะมันน่ากลัวมากเพราะว่ามันสามารถ one shot คุณได้คือ ตายแต่แค่หลบอยู่ในบ้านชิวๆก็โอเคแล้วครับ นี่ขึ้นไปบนนั้นได้ ก็เอวได้ นี่ขึ้นไปข้างบนได้ อือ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 อะ กรอบ กี่บาท ทิ้ง มีอะไรหลุดออกมาไหมพี่ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไม่มี อืมมีทำอะฮะ โมโลทอฟมีโคมไฟมีถ่านมีโคมไฟมีโมโลทอฟมีถ่าน แค่นั้นแหละ โอ้ยอยากให้เป็นโคมไฟอ่ะ ที่สิบห้า ทิ้งเลย อืม น่ากลัวครับ
คือ
มีคุก
พี่ออยบอกว่า
มันน่ากลัวมากอะครับ
เล่นเจ็บแต่คนเดียวกัน เอาง่ายๆไม่ได้อะไรมากแต่ว่า
เที่ยงนี่
อะไร
มา เพื่อนที่รู้จักเลยไม่ใช่ ป้อมนะครับเพื่อนที่ บ๊ายบายนะป้อม ฉันคิดถึงนาย What เฮ้ยรถไฟ What ทอง เขาเรียกว่าเขาบอกว่าขุดสี่สิบปีได้ทองครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเออเป็นหนึ่งครับที่เรียกหนึ่งสอง
พอมาเจอบ้านพอมาเจอบ้านที่มันเป็นห้องข้างล่าง อ่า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  เงียบเงียบเงียบกันเขาไม่รู้กัน เขาก็เลยเขาก็เลยบอกว่า ไม่เข้าใจอะไรเงี้ย คือต้องเจอครอบครัวครอบครัว บ้านบ้านบ้านเขา มันไม่มีหมาป่า คือแบบว่าตอนนั้นก็ใจ คือ เรา เรา
<laughs>
มา พี่ออยเป็นคนเลี้ยงหมดเลย เขายังเลี้ยงอยู่ ใช่แต่ว่า เขามันยังเขา เพราะว่า มันน้อยก็ เขาไม่ได้หมดหายตายจาก ใช่ คือไอ้แม่แม่พี่ออยก็เป็นคนเลี้ยงอ้วนอ้วน อันแรกแล้วก็ทำบ้านคือทำบ้านให้แมวหมดเลย บ้านให้แมว แล้วเหมือนพี่ออยเขาแบบว่าตั้งระบบไว้คือแบบว่าอาทิตย์หนึ่งไปครั้งหนึ่งแล้วก็แบบว่าไปทำความสะอาดทำอะไรอย่างเงี้ย แบบล้างน้ำแจกน้ำ มันอยู่ได้สองอาทิตย์ตลอด ใช่ค่ะ ก็ห้าห้าวันห้าวันครั้งอะไรอย่างเงี้ย ใช่จากจากเมืองไปไปอะไรไปสุพรรณน่ะซูรี่ลองคิดดูสิ
ก็ใกล้ๆอ่ะอย่างเราไปยังใกล้ๆเลยจากที่เชียงใหม่สามชั่วโมง
เออใช่ เราไป ทำ ก็เลยได้มาใหม่ๆอ่ะก็ยังไม่ได้คุยกับเขาเลยว่าไม่ได้คุยอะไรกันดีอ่ะแต่ก็อยากจะคุย ว่าอะไรนะ เราบางทีมีอะไรอยากจะระบายอะไรตรงไหนก็ระบายได้นะเรา โอ้ดีพี่ออยอย่างนั้นพี่ออยอย่างนี้น่ารักน่ารักแต่เขาแบบว่าเหมือนคนตัวตัวเรียวๆแบบว่า น่ารักแต่เขาอะ ตาเรียบร้อยเหมือนเหมือนเหมือนแอป
โลกส่วนตัวสูง
เหมือนแอปอะเหมือนแอปอะ
เออที่พันอันนี้ออกไปเว้ย
ไม่อะไรเนิบเนิบชาชาแบบว่าคนอะไรนะคน ดีกันอะไรนะคน คนสบาย
อันนี้เป็นนิสัยส่วนตัวแพ้
เหมือนเหมือนแอปอะเหมือน
แล้วลูกผู้ชาย
ยายยายก็ไม่ค่อยพูดถึงแต่ยายแบบนี้
ใช่
แต่
ถ้า
อยาก
ว้าย ยิงมัน อ้าวอ้าวอ้าว หัวยิงมัน เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อ เออ เออเออ เฮ้อ ทิ้ง ทิ้งไปไม่คืออ้า เกอต้องการ เกอเดี๋ยวเล่นเล่นมาอีกทีนะครับ เล่นมาอีกทีตาย เออ เล่นอีกครั้งเลย ก็ต้องกลับลาทุกคนเลยนะครับบ๊ายบายนะครับ